ฮะอยู่กับช่องไม้ขี้แกล้งมีคนหนึ่งหลับไปแล้ว มันมี EP 1อยู่ ลองไปหาดูยายป่า เดิน แกล้งต่อ
อะไรวะ ต้องเลยจะไป หายายป่ามันใกล้ชิดขึ้นถ่ายเอง
เออ ใกล้ชิดๆนะ
ขอตัดก่อน ทุกคนน่าจะยังจำตรงนี้ได้อยู่ อาจจะไปหายายป่า เดี๋ยวเจอกันที่ยายป่ามันก็คือไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ทุกคน คือไดโนเสาร์พันธุ์อยู่ในป่านะครับคือยายป่า
น่ากลัวมาก
ทุกคนเอานี่ไปดู ทุกคนหนีเกือบตาย หนีเกือบตายเลย
ปิดไฟปิดไฟเร็ว
ปิดไฟไปมันเลยทุกคนเราต้องอยู่เงียบๆทุกคน
เราต้องอยู่เงียบๆเดี๋ยวยายป่ามาตาย
เดี๋ยวผมนอนเดี๋ยวนอน เดี๋ยวผมแอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายอยู่แอบถ่ายอยู่ แอบถ่ายอยู่แอบถ่ายอยู่
แล้ว หรือเปล่า โบแมน สีตัวเอ
ไป
สีตัวเอ
ไปยังวะ มายังมายัง มายัง ขอตัดแป๊บนึง
อย่าเปิดปิดนะห้องนะยุงเข้า หยุดเลยหยุดเลยไม่ร้อยยายนะบาปนะ อย่าทำอย่าทำ
เห็นเสื้อเขียวๆไหมนั่นแหละไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้ป่าหน้าโง่ โอเค งั้นขอจบไปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยบาย
บ๊ายบาย